แม่บ้านขวัญใจเกษตรกร เราพร้อมสังวรเรื่องการพัฒนา มันขยันมันออมเงินตราผลิตผลไรนาเหลือเก็บมาถนอมไว้กิน แม่บ้านขวัญใจคนดี ความรู้เธอมีเรื่องขุดหาทรัพย์ในดิน เรื่องสวนไรนาทำกิน เป็นมิ่งขวัญชีวินเพิ่มทรัพย์สินให้ครอบครัว งานบ้านจัดไว้ให้ถูกอนามัยสวยงามถูกใจควรทั่ว ตั้งงานการครัวปลูกผักปลูกถั่วสวนครัวโภชนาการ แม่บ้านรักงานเกษตรจริงใจ ช่วยหารายได้ทำสิ่งของใช้เมื่อว่างจากงาน เป็นคู่คิดร่วมจิตพ่อบ้านสามัคคีช่วยกันสร้างสวรรค์ให้ครอบครัว
ขอเชิญทุกท่านมาทำความรู้จักกับ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง ประวัติการจัดตั้งกลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง ตั้งอยู่ ณ บ้านเนินไผ่ บ้านเลขที่ สอง หมู่ที่ ห้า ตำบลโคกขี้หนอน อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สำหรับชื่อกลุ่มแม่บ้านไผ่สีทอง ท่านพระครูอุดมวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโคกขี้หนอน ได้ตั้งชื่อให้ ซึ่งถือเป็นสิริมงคลแก่กลุ่มอย่างยิ่ง โดยจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน ประธานกลุ่มคือ นางอำนวย นพสมบูรณ์ ต่อมาทางสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง ได้เข้ามาส่งเสริม และแนะนำให้กลุ่มจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างง่ายขึ้น จึงขอจดทะเบียนในชื่อ วิสาหกิจชุมชนกล้วยม้วนสมุนไพรกลุ่มแม่บ้านไผ่สีทอง สมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง และรับจ้างทั่วไป ซึ่งหากปีใดพบปัญหาแห้งแล้ง จะทำให้ผลผลิตได้น้อยและขาดทุน ต่อมาทางสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง เข้ามาแนะนำอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้าน ซึ่งในหมู่บ้านมีการปลูกกล้วยบริเวณขอบบ่อปลาและบ่อกุ้งอยู่แล้ว ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงแนะนำและให้ความรู้เรื่องการแปรรูปกล้วยอบสมุนไพรเพื่อเป็นอาชีพเสริมให้กับชาวบ้าน และได้มีการรวมกลุ่มโดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามร้านค้าในหมู่บ้าน โรงงาน และตามหน่วยงานต่างๆ จากนั้นทางกลุ่มได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่มขึ้น เช่น กล้วยเส้น มะม่วงกวน และรับทำขนมไทยทุกชนิด ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และนำออกจำหน่ายจนเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง มีความเข้มแข็งและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุน ทั้งด้านองค์ความรู้และปัจจัยการผลิต เช่น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง ได้เข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้เรื่องการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้กับการผลิตสินค้าของกลุ่ม และได้รับสนับสนุนห้องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ โครงการส่งเสริมและขยายผลเทคโนโลยีพลังงานที่เหมาะสม จากสำนักงานพลังงานจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สามารถใช้ทรัพยากรและวัตถุดิบอย่างคุ้มค่า ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพโดยใช้ต้นทุนต่ำ วัตถุประสงค์การจัดตั้งกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นเครือข่ายในการสนับสนุนการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตร ด้านงานกลุ่มสถาบัน ที่บริหารจัดการโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการแปรรูปกล้วยและขนมไทยชนิดต่างๆ และ สาม เพื่อรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง มีโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ ดังนี้ หนึ่ง นางอำนวย นพสมบูรณ์ ตำแหน่ง ประธาน บทบาทหน้าที่ กำหนดเรื่องที่จะเข้าประชุม กำหนดแผนการประชุม ควบคุมการปฏิบัติงานของคณะกรรมการให้เป็นไปตามแผน เป็นผู้แทนของคณะกรรมการในการติดต่อประสานงานกับคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับต่างๆ สอง นายบุญนาคนพสมบูรณ์ ตำแหน่ง รองประธาน บทบาทหน้าที่ ติดต่อประสานงานร่วมกับประธาน และปฏิบัติตามงานที่ได้รับมอบหมาย สาม นางสุรีแสงสว่าง ตำแหน่ง เลขานุการ บทบาทหน้าที่ ทำหนังสือเชิญประชุม บันทึกรายงานการประชุม รวบรวมข้อมูลให้ประธานเข้าที่ประชุม และปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย สี่ นางพันนี มัทุรส ตำแหน่ง เหรัญญิก บทบาทหน้าที่ ทำทะเบียนต่างๆ หลักฐานการเงิน และปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย และนางอุทัยรัตน์ อุทัยศรี ตำแหน่ง ประชาสัมพันธ์ บทบาทหน้าที่ ประสานงาน แจ้งข่าวสารแก่สมาชิก หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้รับทราบและปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย แผนพัฒนาของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านไผ่สีทอง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกได้รับความรู้ และพัฒนาศักยภาพของตนเองอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนาการดำเนินงานของกลุ่มร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ อาทิเช่น หนึ่ง แผนงานพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรให้เกิดความยั่งยืน สอง แผนงานส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้า สาม แผนงานส่งเสริมพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า สี่ แผนงานเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์แปรรูปกล้วย ห้า ยกระดับผลิตภัณฑ์และมาตรฐานสินค้าเกษตรแปรรูป เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน และ หก แผนงานขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร การพัฒนาทุนและประสานแหล่งเงินทุน ทุนของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง เกิดจากการสนับสนุนจากส่วนราชการ องค์กรเอกชน และพัฒนาทุนโดยการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปกล้วยและขนมไทยชนิดต่างๆ การแจ้งข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไผ่สีทอง มีการติดต่อประสานงาน และแจ้งข้อมูลข่าวสาร หรือแจ้งเรื่องราวต่างๆในการสื่อสาร หลายวิธี เช่น การใช้โทรศัพท์แจ้งข่าวสารโดยตรง การไปที่บ้านสมาชิกเพื่อแจ้งข่าวสาร การติดประกาศณที่ทำการกลุ่ม และเพจเฟซบุ๊กกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไผ่สีทอง การบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ร่วมกิจกรรมกับสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง และสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี ในการเข้ารับการอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร สอง เข้าร่วมกิจกรรมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาม เข้าร่วมกิจกรรมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดชลบุรี สี่ นำสมาชิกเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพตนเอง กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพานทอง ห้า เข้าร่วมศึกษาดูงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี หก ประสานนำสมาชิกเข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ กับกศน.ตำบลโคกขี้หนอน เจ็ด ทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนร่วมกับอำเภอพานทอง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกขี้หนอน วัด และโรงเรียนในพื้นที่ และ แปด เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตามโอกาสต่างๆ